วันนี้ที่เมืองบูซาตุรกีอากาศร้อนแตะ 40 องศาเลยนะคะ ร่างกายก็เลยนึกอยากจะกินแต่อะไรหวานๆเย็นๆ ลูกชายก็เช่นกันค่ะ น้องซีเจเขาก็อยากกินแต่น้ำผลไม้ปั่นแบบเย็นๆทั้งวันเลยค่ะพิมก็เลยรอให้รถแตงโมเจ้าประจำขับผ่านหน้าบ้านมาก่อน เพราะจะรอซื้อแตงโมแล้วก็จะทำน้ำแตงโมปั่นให้ลูกชายค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็จะมีรถแตงโมมาขายกันถึงหน้าบ้านเยอะแยะเลยค่ะ แต่พิมพ์ก็รอซื้อแต่เจ้านี้แหละเจ้าประจำคุณภาพดี วันนี้พิมพ์ก็ซื้อแตงโมลูกนี้มาในราคา 110 ตุรกีลีรานะคะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 87 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกนี้ก็หนักเกือบ 10 โลเลยนะ ราคาดีงามใช่ไหมล่ะ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวตุรกีในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็อย่าลืมชิมแตงโมตุรกีนะคะทุกคน ลูกโตๆแบกกลับไปผ่ากินที่โรงแรมเลยค่ะ และแถมราคาถูกด้วย รับรองว่าเรื่องรสชาตินะไม่ผิดหวัง หรือถ้าใครคิดว่ามันลูกใหญ่เกินไปก็ลองเดินหาซื้อแบบที่เขาผ่าซี่ขายดูก็มีค่ะ ลองชิมแล้วก็เปรียบเทียบดูค่ะ เพราะแตงโมตุรกีเขาอร่อยจริงๆ นี่ก็ลูกชายตัวต้นเรื่องค่ะ อยู่ไม่ห่างไกลแม่เลยแม่ยังผ่าไม่เสร็จก็จะกินซะแล้ว ของโปรดที่หนึ่งในใจเขาก็แตงโมนี่แหละค่ะ มาเข้าเรื่องเรื่องน้ำปั่นเราดีกว่า พิมพ์ก็จะผ่าแตงโมเป็นซี่ๆแบบนี้แล้วก็จะแกะเม็ดออกให้หมดเลยนะ จากนั้นก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะลงเครื่องปั่นเลยค่ะพิมพ์ก็จะเติมน้ำแข็งใส่นิดนึงเพราะว่าแตงโมเขาไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ มันไม่เย็นเนาะลูกชายกินจะได้เย็นชื่นใจค่ะ จะใส่แค่เนื้อแตงโมปั่นแบบนี้เลยนะคะ จะไม่ใส่น้ำตาลอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ใครอยากได้แตงโมที่เนื้อเป็นเกล็ดหิมะนิดนึงให้สมูทตี้นิดนึงก็เอาแตงโมไปแช่ที่ช่องฟรีซ30 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยเอามาปั่น ส่วนพิมพ์กับลูกชายสูตรนี้แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณครับแม่ก่อน Taste. How taste? Good.
Good.